เสรีรวมไทยเด้อ ผมหนองแนวอยู่ที่ไม้นั่นแหละแต่ว่าผมไม่ได้เป็น
บ้านอะไร บ้านอะไร
โอ้เดี๋ยวมันหลงมันกระท้อน
บ้านกล้วยบ้านกระชอนนี่บ้านมะเขือรู้จักไหม
ใช่โอ้รู้จักมันรู้จัก
ฉันมีแฟนอยู่บ้านมะเขือ
ฝากท่านเสรีเด้อหัวหน้าพรรคเบอร์25นะครับเด้อเบอร์25
อันนี้คือทำกล้วย ฉันน่ะอยู่ ฉันไปเล่นเพลงบ้านมะเขือในก่อน มีไม้บ้านเดียวกัน พรรคเสรีรวมไทย
พรรคเสรีรวมไทยนะครับ
ฝากท่านเสรี
ดูเบอร์ด้วยนะครับดูเบอร์ด้วยเบอร์25ครับ
มาที่เรามาที่นี่ เรามาเนี่ยเราจะเดินโล่งเลย
ไปเดินไปเห็นทุกคนครับเห็นทุกคน
นายเก่านายเก่านายเก่า
นายเก่าใช่ไหมครับฝากด้วยครับ
ใช่นายเก่านายเก่านายเก่า
พรรคเสรีรวมไทย
แน่นอนอยู่แล้วตำรวจยอมรับตำรวจ
ครับผมให้แกใช้เป็นนายกเลยครับ
ต้องตำรวจยอมรับตำรวจสายเลือดเรา
ครับ ขอบคุณมากครับผมฝากด้วยนะครับครับผม
แน่นอนนะพี่
ครับ ครับขอบคุณมาก พรรคเสรีรวมไทยนะครับ เบอร์25ครับเบอร์25ฝากด้วยครับ ฝากด้วยนะครับเบอร์25ครับ
สวัสดีครับฝากท่านเสรี ไปครับเบอร์25นะครับ
ครับเบอร์
ครับฝากเบอร์25
ครับ
สวัสดีครับฝากเบอร์25
ครับฝากด้วยครับเสรีพิสุทธิ์ครับเบอร์25นะครับเสรีรวมไทยครับผมฝากนะครับ ฝากด้วยครับฝากด้วย ครับเบอร์25ครับ
สวัสดีครับฝากเบอร์25ด้วย ครับน้องฝากเบอร์25ครับดูเด้ออ่านดูเด้อเรื่องนโยบายเด้อครับครับสวัสดีครับ ครับเบอร์25ครับนโยบายคนลงเขตเขาก็ไม่มาเดินต้องให้ทางภาคส่วนลงเองเลย
ครับเบอร์ 25ครับฝากด้วยครับฝากด้วย
สวัสดีครับคุณพี่ครับ เบอร์ 25ครับ
ครับฝาก
เบอร์25นะครับฝากด้วยครับ
เบอร์25ท่าน
ฝากเลยนะครับ
รวย
ครับเบอร์25ครับ
มีเงินรวย
ครับจะได้อะไรทุกอย่างจะได้ลดราคาครับเนาะต้องเข้มครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
เรียกท่านเสรีจะมีเงิน100 ล้านเด้อ เบอร์25ครับเบอร์25
ฝากด้วยครับฝากด้วย
ครับแต่เนาะ
ครับเสรีพิสุทธิ์นะครับเบอร์25นะครับ ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับฝากท่านเบอร์25ครับครับเบอร์25นะครับเบอร์25ครับท่านครับเบอร์25
ฝากด้วยนะครับ
ท่านดูอ่านดูครับ
เบอร์25
มีใครทำได้นอกจากท่านเสรีครับนโยบาย
สวัสดีครับฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เบอร์25ครับ
ฝากด้วยครับเบอร์25นะครับเบอร์25
แล้วนายเบอร์25เด้อเบอร์ท่านเสรีครับพรรคเสรีรวมไทย
ครับเสรีรวมไทยเบอร์25ฝากด้วยครับ
ครับฝากเบอร์25นี้เบอร์ครับท่านเสรีครับ เบอร์25นโยบายดูเลยครับ สวัสดีครับเจ๊ฝากเบอร์25ครับ
เสรีรวมไทยนะครับ ได้เป็นนายกเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับฝากท่านเสรีพรรคเสรีรวมไทยเบอร์ครับเบอร์25เลยครับเด้อครับ ครับเราไปไม่เลยครับไปเดี๋ยวจะข้ามไป
<laughs>
สวัสดีครับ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 ฝากเอาไว้ครับ
ครับฝากด้วยครับเบอร์ 25นะครับท่านเสรีพิสุทธิ์ครับ
25 ครับท่านเสรี ครับท่านครับครับครับ
ครับเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับเบอร์ 25นะครับท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับครับเสรีครับ
สวัสดีครับฝากด้วยนะครับเบอร์ 25 ท่านเสรีครับ
เสรีรวมไทยครับเสรีรวมไทย
ครับ
นโยบายอยู่ข้างในนะครับนโยบายอยู่ข้างใน
สวัสดีครับฝากด้วยครับท่านเสรีเบอร์25 นะครับ
ครับนโยบายครับ
มาเป็น
ผม ครับ
ครับ
ครับตำรวจครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับฝากเบอร์25ท่านเสรี
ครับฝากเบอร์25ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ้ฝากเบอร์25ถ้าได้เรียกท่านเสรีรวมไทยเบอร์25จะมีเงินถึง100 ล้านนะ โอ้เสียตลอด อ๋อครับครับฝากเบอร์25เบอร์25เด้อเบอร์25ครับ สวัสดีครับ ฝากเบอร์25ไว้เบอร์ครับท่านเสรีเด้อพรรคเสรีรวมไทยครับ สวัสดีครับฝากท่านตำรวจเอกท่านเสรีเบอร์25เบอร์ครับ
ฝากด้วยนะครับ เสรีรวมไทยนะครับเสรีรวมไทยพรรคเสรีรวมไทย ครับฝากด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เบอร์ 25นะครับเสรีรวมไทย
ฝากเบอร์ 25พลตำรวจเอกเสรีครับ
ครับ ครับ เบอร์ 25นะ
อย่าลืมเบอร์25นะครับฝากนะครับพลตำรวจเอกเสรีครับ
นะครับ หมายนี้ก็ต้องนะครับ
สุดครับ ท่านดีครับเบอร์25นโยบายดีทุกอย่าง ครับ สวัสดีจ้าฝากท่านเสรีเรื่องถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยครับ ถ่ายหน่อย ท่านเสรีครับผมสวัสดีครับเบอร์25นะครับ
ได้ครับ
ครับไปครับสวัสดีครับพี่ฝากท่านเสรี ครับเบอร์25ครับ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  โอ้ยคนกำลังหลาย
มาเลยตอนนี้แจกทั่วเลย
มาแล้ว
เขต 1 เขต 2 เขต 3 เขต 4นะครับ แล้วก็ยังมีพี่ๆชาวเทศบาลนครนครราชสีมาครับได้ร่วม
ครับไปเลยครับไปเลยท่าน
เราปิดที่นี่เนาะ
เป็นไหนยะโมให้เดินเขาเดินเขาคู่กัน
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวโอน
เดี๋ยวค่อยคุยกันมันให้มันออกเขาได้ยิน
เดินคืออะไร เดินคือภาษาโคราช นะ เดิน บริเวณกว้างนะพื้นที่บริเวณกว้างในที่โล่งหมายถึง เดินเป็นที่มาของคำว่าเดิน เดินเดินโคราชนะเป็นบรรยากาศที่ ให้พี่น้องนะประชาชนทั่วไปนะที่จะได้มาเดินชมเดินชิม ในบรรยากาศยามเย็นสบายๆนะ
เฮียเฮียเฮีย ขึ้นยืนเคียงข้างเฮียมาทางนี้เฮียมาทางนี้อยู่กลางยาโมพอดีนั่นแหละเดี๋ยวไปอีกหน่อย เอาน้องถือป้ายอยู่ข้างล่าง เออข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่าบังเนาะอยู่ข้างบนไปหลังฉากเนี่ย ป้ายขามันเลย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ยกขึ้นดิ ไอ้หนูหนูยกป้ายขึ้นดิหนู
เองก็ดี
ไปขึ้นไปเลยเออ
ปิด ครับ สวัสดีครับผมนายจำลองมูลเอกอยู่สังกัดพรรคเสรีรวมไทยโดยท่านเสรีพลตำรวจเอกเสรีที่สุดท่านวันนี้มีการมาเดินที่จังหวัดนครราชสีมาในตลาดแม่กิมเฮง ตลาดย่าโมแล้วก็ตลาดเซ็ต ตลาดแม่กิมเฮงครับแม่กิมเฮง วันนี้ครับแล้วก็มาสุดท้ายด้วยตลาดย่าโมวันนี้มีมิตรหมายที่ดีที่ได้มีรถแห่แล้วก็ได้รวมทีมกันมาหาเสียงให้ได้แจกแผ่นพับให้กับท่านเสรีสุดได้ก็เดินทางและมีรถแห่มา 4-5 คันก็มีอยู่ที่เขต 1 และเขต 2 เขต 3 แล้วก็ไปมีเขต 12 มีเขต 13 14 ครับวันนี้ท่านที่มาวันนี้ก็มีท่านผมกับที่เดินกันวันนี้ก็มีผมนายจำลองมุนีกับท่าน
อ๋อผมชัยนครินทร์สิงห์โรจน์ครับ
และนักศึกษา
มาช่วยนะครับน้องมาช่วยครับ
มาช่วยครับ
ขอฝากเบอร์
ขอฝากเบอร์ 25 ของพรรคเสรีรวมไทยครับ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยนะครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ